อีกครั้งหนึ่งผู้ชายแท้ๆยังหลงรูปโฉมพระองค์เลยผู้ชายพราหมณ์วักกะลิ พราหมณ์วักกะลิบวชนะไม่ใช่อะไร บวชเพราะอย่างเดียวต้องการจะยนโฉมพระพุทธเจ้าให้เต็มใจอิ่มใจเท่านั้นเอง พอบวชเสร็จไม่เป็นอันเรียนธรรมวินัยละเช้าก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าบ่ายก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าเย็นก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกับตัวเองงามอย่างโน้นงามอย่างนี้สวยอย่างโน้นสวยอย่างนี้ติดอกติดใจนักหนา พระศาสดาก็ทรงรู้แล้วว่าวักกะลิภิกษุเนี่ยบวชเพราะรูปมาณิกาติดในรูปของพระองค์แต่ยังก่อนตอนนี้อินทรีย์ยังไม่แก่กล้ายังปล่อยให้ชมโฉมไปพลางๆก่อนรอให้บ่มนิสัยจนอินทรีย์แก่กล้าพอวันหนึ่งได้กำหนดวาระพระองค์จึงตรัสขับไล่วักกะลิภิกษุว่าวักกะลิเธอจะมานั่งชมโฉมตถาคตไปทำไมนะทั้งเช้าสายบ่ายค่ำเนี่ยมีประโยชน์อะไรก็ร่างกายที่จะเปื่อยจะเน่าเนี่ยไป ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็อย่าบวชเธออย่าบวชซะดีกว่าป่วยการบวชบวชแล้วมาเรียนธรรมวินัยมานั่งยนโฉมกันอยู่อย่างเงี้ยมีประโยชน์อะไร วักกะลิเสียใจเพราะทุ่มทอดความรักในพระศาสดามากเหลือเกิน พระศาสดากลับมาขับไล่ไม่สมกับที่ตัวทุ่มทอด จะไปฆ่าตัวตายเสียใจแล้วบอกพระพุทธเจ้าขับไล่เราแล้วตัดรอนเราแล้วต่อไปคงจะไม่มีโอกาสมาใกล้ชิดอย่างนี้อีกแล้วบ่ายหน้าขึ้นไปบนยอดเขาจะกระโจนลงมา กระโจนยอดเขาตายแล้วตอนนี้ พอเตรียมถลกจีวรเตรียมกระโจนพระศาสดาก็ทรง นิรมิต ส่งพระรูปออกไปปรากฏทันทีเชียว ขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ในวัดนะไม่ได้ไปด้วยพระองค์เองหรอกส่งรูปนิรมิตไปคือถอดมโนมยกายไปถอดกายทิพย์ออกไปเลย ไปปรากฏต่อหน้าพระวักกะลิภิกษุ แสดงธรรมกับพระวักกะลิว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติติ ดูก่อนวักกะลิผู้ใดเห็นธรรมนะผู้นั้นถึงจะเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราก็ผู้นั้นก็เห็นธรรมการที่จะเห็นเราที่แท้จริงตถาคตที่แท้จริงคนคนนั้นต้องเห็นธรรมะจึงชื่อว่าเห็นเรา พอแสดงเช่นนี้วักกะลิภิกษุซึ่งมีอินทรีย์อ่อนแก่กล้าแล้วก็ได้ตรัสรู้ที่ตรัสรู้นั้นไม่ใช่อื่นไกลเวลานั้นวักกะลิภิกษุน่ะ หมดอาลัยอาวรณ์ ในพระศาสดาแล้วนึกว่าพระศาสดาทอดทิ้งเราแล้วก็ตัดความอาลัยเมื่อตัดความอาลัยไอ้ราคะที่ตัวมีอยู่ก็บรรเทาเบาบางลงไปมีแต่อารมณ์ของความโศกความเศร้าแต่จะมีก็เป็นโทสะนิดหน่อยอันเกิดจากความเป็นปฏิฆะอยากจะทำลายชีวิตตัวเองให้พ้นไปเสียตามที่ตัวผิดหวังเพราะนั้นวักกะลิภิกษุน่ะถ้าจะว่าแล้วก็เป็นคนราคะจริตเมื่อราคะจริตราคะอันนี้ถูกพระศาสดาใช้อุบายถ่ายถอนโดยการขับไล่ออกไปแล้ว ถึงตรงนี้ใจมันว่างจากราคะไปแล้วจึงรองรับธรรมะจากที่พระศาสดาแสดงได้ง่าย พอรองรับธรรมะส่งกระแสใจไปตามธรรมวักกะลิภิกษุก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเอง นี่เป็นเรื่องของ อำนาจของบุคลิกภาพ ของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นสุนทรียะอีกข้อหนึ่งในส่วนพระรูปโฉมของพระพุทธเจ้า